พลังกับพลังเด้อ ขอยอมเด้อ เด้อ ขอยอมเด้อค่ะ
รังเมียฝรั่ง
ค่ะ ขอบอก
เต็มเบิดสอง
พี่น้อง ตั้งว่ามาเกือยุงโดยเฉพาะได้นี่นะ ออกมาแต่ป่าแล้วพี่น้อง <laughs> มานั่งพักซะก่อน นิสัย
เลือดไหลลมก่อน ยุงกินบ่ไหวบ่ไหว
โอ้โห สองข้าง
หูแดงเบิดอันนี้ก็
เต็มแขนเบิดนี่
หยุดดอกมัน
สองข้างนี่เต็มเบิดนี่
บัดนางสีมันกินแต่ขา
แต่ก็ได้แก้
นี่ล่ะพี่น้องผลงาน ยุงไล่บ่ไหว เลยพอได้แกง
เนี่ยฝรั่งก็บ่ไหวเด้อ
บ่ไหวแต่ว่าเฮ้ยยังเจ็บจนจะให้ผู้ทั้งลายหม่องโซ่ก็บ่ได้ยัง
กินนะขนมนั่น
ขนมกินกิน
นั่งพักซะก่อน
เรามาอยู่ในนี้
มานั่งกินยุงอยู่นี่ล่ะ
คือห่อนจะบอกข่อย
บ่ไหวพี่น้อง คันหาต่อก็สิพอยังได้อยู่เนาะ มันต้องได้คอยใจเย็นๆหาหลี แต่ว่ายุงมันหลายซะเหลือเกิน มันบ่ไหวนี่
ต้องตุ้มผ้ายางกันทงพุยแบบนี้มา
<laughs> ใจขาดนั่นติ
เสือกันฝนบ่
มันสิใจ
เออ มีบ่
มันสิใจขาดนั่นติ หามานั่งกินขนม
แต่ก็ซะก่อน ม่วนอยู่แล้ว ทางเฮาหาก็พอได้อยู่
เฮ้ย บางนั้นเอาไหม
เย็น
ข้างล่างก็ยังไปใช่แล้ว
ตัวสำควายนี่
ใจเย็นๆ
ไปข้างล่างนะ นี่ตัวนึงนี่
มันบ่ได้เกรงใจกระเป๋ากับสูทยุงหั่น
มันกิน
มันบ่ได้เกรงใจกระเป๋ากับสูท
แต่แม่นมันบ่เบิ่งว่าคนงามคนขี้ร้ายเนาะ มันกินไปจนเบิด
จุ่มหูวิ่งวิ่งอยู่ก็บ่ได้ย้าน
แดงอยู่แล้วนี่เนาะ
ตาโพดดี
มันตั้งบ่ได้ย้านตุ้มหูมึงเลยเนาะ
หน้าด้าน
โพดโพ
อย่างน้อยก็เกรง
สุดก็ใส่เล็กกิเล็กเล็กกิ้งอย่างดี
ถ้ากล้องก้นนั่นเพ ถ้ามันมากัดก็ตามก้นจนหมุนเบิด
เสือมันบ่ได้ย้าน
เขาสิเขาเห็นหน้ามัน
นั่งพักเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุง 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 เบิ่งแน่นี่ ขนาดใส่ถุงเท้าใส่อันทุกอย่างมันก็กินอยู่แถวแข้งนี่
ว้าย ไม่ละ
ป๊าด
มาเอาได้ข้างหลังนะ
เจ้า เข้าป่ายามมื้อแลงเจ้าอย่าหาเห็ดเด้อ
ต้องทายากันยุงก่อน
แม่นนะ ต้องทายากันยุง
ข้อยว่าสิถือมาแล้ว ตอนนั้นข้อยบ่ได้ถือ
มัน เขาเอิ้นหยังวะ มันขึ้นราหรือมันหยัง
มันบ่ได้ขึ้นรา เขาใส่น้ำตาล
ข้อยว่าหน้ามันแนวนี้
บ้งคือมากแท้คนอันนี้นะ
โอ้ย ในป่าเนี่ยมันจะบ้งฮะ มันตกปอกแป๊กปอกแป๊ก
ปีนี้สิได้กินข้าวบ่ให้บ้งก็ได้บ่ ข้าวเฮานั้นมันสิบ่ออก
โอ้ย มันบ่ได้กินใบข้าว มันกินแต่ใบไม้
หน้าเขาบักเอบักเจ หน้าเขาเอื้อใจ
ต้นมะขามเขามาขึ้นอยู่พุ่นหั่นบ่
อันไหน อันไหน
บ่แม่น
บ่แม่น
ภาคไปอีก
บ่แม่นต้นมะขาม ต้นมะขามนะพุ่น พุ่นหน้าตัวน้อยนะ
ว้าย จะแม่นยุงเด้อเฮ้ย ฉันน่ะใส่น่ะจักสิว่าจักสั้นกันยังแน่แน่แน่
ของเราของตันดูยำอย่างเงี้ยหน่อย
มันขอกิน มันบอกว่าแน่แน่แน่ มันว่า
โอ้ไหม
มันคือลายตะขาบฝนตกนี่เนาะ
ได้พอแกงถ้วยหนึ่งพี่น้อง ผลงานของเฮา
ไล่จระเข้ไล่เสือมันก็บ่ย่านผุนแม้ตั้งแต่หมุ อิหยังวะ
บง
แมง
บาดนี้บง คอยสินุ่งเสื้อนี่มันนั่งแบบกระเป๋าคนนี้มา มันจะบ่ครบ
นุ่งเสื้อคนสัตว์
โอ้ ดี
คันนะมึงเด้อ
คันบ่ ข่อยคันอยู่ได้แน่
เนี่ยผัดบ่แม่นแต่คันตุ่มมันยุ่งครบ คันขี้เหือนพร้อม
จังเป็นขี้เหือน
บ่แม่นมาตีนนั่นเดี๋ยว ตอบแล้ว
หมดจักลิตรแล้วเลือดนะ
หมดเท่าไรซีซีแล้วจะเป็นซาดตัวนี้ยังยุ่งลาย ไม้เบอร์ได้ทางล่างนะขันอยู่ไม่เห็นครบอยู่นะ
มื้อนี้เมียฝรั่งมาเกือยุงโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย
พลังอาบดิน มื้อนี้พลังงาน
มาบริจาคเลือดค่ะ
สิกินให้มันแซ่บๆ โลดนี้ได้ส่ำนี้นะ
เมียฝรั่งเพิ่นใจดี มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดมาบริจาคยุง
เนาะ จะเป็นหอม
พาฮอบตบๆ โอ้ย มันก็ได้หลายกัน
โอ้ย สร้างยุงเด้เนาะ คันซั่นล่ะ
น่าอยากซ้ำเขาไอ้น้องผู้ เขาไอ้น้อยผู้ไปแต่เติงผู้ได้เนาะ
เขาจะพาเมื่อนะ เขาให้อีกแป๊บ
โอ้ ยุงนะ
นี่ครับ ไปตามทาง แคมทาง
หาอีกแป๊บหนึ่ง ถ้าได้มันได้หลายกว่านี้นิดนึงมาแกง
แกง
เขากับเมื่อเลย หาเขาก็เอาเมื่อ
ยุงกินหัวนั่น
เอามือแกงรสคือปลานิ่มกิน
แกงอยู่นี่แหละ แล้วก็
อยากกินอยู่นี่แกง
เนาะ อย่างนี้เราก็ได้กิน
แค่นี้เราได้กินแล้ว
เอาไปส่ง
แกงกินยามมื้อแลง
เอาไปส่งตัวนี้ เอาไปเดือดได้อยู่
จะบ่ต้องกินข้าวมื้อแลง
มาพอละ
ขนมเดือดคือเด็ด อ้าว จักเอา
คันให้ก็กินน่ะวะ จัก
บ่
ขอ ขอ มึงว่ามึง
แต่คือขี้แดดเดียวเนาะ
และ เรือเข้าปากเข้มเด้
มันก็คล้ายกับกินขี้ดักนี่ได้เกินนะจ๊ะ ห้ามมึง นั่งเต็งพอจนตายเหรอ
ได้ยุงนะ
นี่
มันกินกูบ้า
นี่พลักตายตะแคงเฮ้ย
เอา
เสียงนางไม้เป่าขวดเลย
แม่นบ่
เสียงไฟเป่าคุยอ่ะ โอ้ เสียงไก่บ่เฮ้ย
เอาเด้อ เฮ้ย รถไฟเป่า
เสียงนางไม้เป่าขวด
บ่นะ ผมก็ได้ยินอยู่ทางพี่
จังน้อยค่อยเข้าไปจ้ะ ค่อยเข้าไปนำเบิ่งสวนมัน
เพราะว่า เพราะว่าเสียง
นี่คือเป่าขวดบูเลยเนาะ
คือเป่าปากขวด มันกำลังเมื่อย แล้วก็เมื่อย เมื่อยได้ยุงค่ะ
บ่แม่นเสียงนางบอกว่าเห็ดปอกอยู่ทางนั้นบ่
ตรงนี้กู
เออ นั่น จักว่าแม่นบ่จัก พี่เด้อบอกว่า
มัน
มันม่วนอยู่แต่มันบ่ม่วน
ใส่มาเด้อ อันส่งบางนี่เด้อ
มื้อหน้าเสื้อบางๆ แบบนี้ก็บ่ใส่เด้อ
แมงมีอันนั้นน่ะ
อย่าหาใส่เด้อ เสื้อบางๆ เฮาต้องใส่เสื้อหนาๆ ยุงมันจะได้บ่
หน้าก็แก่คือเก่าแล้วมันมุดมัด
ถ้าเฮาใส่สีอื่นมันก็บ่ได้อีนั่นเฮาได้
ขนุ่งสินลายมัน
นี่เด้ นี่ทั้งเทิงมันกินบ่ได้นี่ มัน
ขนุ่งสินลายนะว่ายื่นขึ้นมาปัดอยู่ปุดปัดปุด ปัดลง
มันบอกว่าขอกินแน่ ขอกินแน่มันนะ
แต่ว่ามันก็มีมารยาทอยู่เนาะ โอ้ย นั่งพักเมื่อยจักหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ
เจ๊เจี๊ยบกะโทรมา สิชวนไปหาเห็ด
มันสิชวนไปหาเห็ด โอ้ย โทรศัพท์เนาะ คันใส่กระเป๋านี่คือฮ้อน
บ่าวเอื้อกะมาบ่ทัน
อย่ามื้ออื่นพุ้นล่ะ
มื้ออื่นเฮาสิไป
ไงเด้อ
หยัง
สิมาขายนี่แต่ซ้อนมันจะนี่เฮามักกินซำแล้วแก่ๆ ยามแต่กลุ่มนี้
มันบ่ได้แก่ได้แม่เสี่ยว
หม่องนี้มีสัญญาณอยู่
มันอ่อนนะ นี่ดอกใหญ่ซื่อๆ แต่มันอ่อนนะ โอ้ย
แน่ที่แม่ยังดอก
ภูมิใจ หอมอีหลี เฮาก็หาได้
ไปต่อบ่
โอ้ย ไป
เข้าลัดไปใส่รถเท่านี้
แล้วเข้าป่า
นี่เขาก็มี
โอ้โห
เขาเจ้านำบ่
หามหัวอยู่เบิ่งในหูแดง
นี่ไปทางๆ ย่างตามทางก็ได้ มองเห็นออกนะ
แม่นบ่
เจ้าเบิ่ง
มันก็เอาเต็มๆ อยู่นะ
เข้าไปกลับเข้าไปบัดนี้นะยุงหามึงไปเซิงแน่นอน
เนาะ เฮาสิให้ตัวนั้นมันจับ เฮาสิเบิ่งมันกินจนก้นแดงแต่อีมัน
ให้มันกินมันอิ่มเลยมันตายบ่ ถ้ามันตายให้มันกินอิ่มซะก่อน อ้าว มันกินให้มันพอ
เฮาต้องกินคอเลย คอลลาเจนเข้ามา หาเห็ด
บงมันก็ละ
ข้อยสิเอานอนนี่แหละบัดนี้ภาพใส่
เฮ้ย มันก็อ้วนขึ้นหรือว่าเสื้อมันน้อย
นมมันเปลี่ยนออกมา
เสื้อน้อย เสื้อข้อยน้อย บ่ได้ฮอดที่แรกข้อยจน
นุ่มกัน นุ่มมานะ ซ้ำสาวสิบ ซ้ำสาว 13 14 นุ่มเพิ่นน่ะเฮ็ดออกกอกเยอะ
แม่นว่าเสือนุ่งยุ่งมันสิเข้าได้บ่เนาะแบบนี้
เออ เจ้าคือว่า
ใส่ชุดสีแดง ถ้ามึงใส่ชุดสีแดงมานิ้วบ่กิน
เออ แม่เสี่ยว จะลองเอานี่ไปผาดข้างหลังติ
ผาด
ใส่ข้างหลัง เออ
ผาด
บ่
ผาดเอาบ่ได้
เอาไปใส่ข้างหลัง
คันบ่เอาใบตองกุ้งใส่
โปกเฮ็ดคือปีกนี่บ่ นี่เอาใบตองกุ้งมาสับผูก ใส่อันนี้นี่
คุณจะแม่นว่ากับพ่อย่าและตุ้มหูเฮาก็ไกวอยู่ในนี้ เฮาแกล้งอยู่นี่ บ่แม่นย่านแต่จับอด
ใส่ ใส่มาลายยุงกับพ่อย่านบ่
มันก็บ่ได้ย้านเลย
ต่อยางมาเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้ย้าน แม้แต่กระเป๋า
ต่อยางมาทาบัดนี้ เฮาต่อยาง
มันบ่ได้ให้เกียรติกระเป๋าเพิ่นนี่
ไปไปพี่น้องเอ้ย พักเมื่อยแล้วก็ต่อค่ะ โทรศัพท์ก็
ไปเข้าไปเอาอีกจักกำ
ได้อีกจักกำได้แม่เสี่ยวจักเมื่อ
ไปต่อ
หาผักมาแกงใส่แซ่บๆ สม
ๆ เอาอีกจักกำหนึ่งมา
ไป
ไปต่อจ้า
<laughs>
คนตายบ่ น่ะ คนตายนี่นั่นเขาเผาผี บ้านท่า บ้านท่าบ่ เออ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย นางว่า สมมุติว่านางย่างก็ใส่ชุดนี้เลย <laughs> มาเจออิหยังเกาะ ตุ๊ด กูย่านเขาเก็บเห็ดปวกอยู่ เขาก็แล่นหนีมึง พัดเข้าอีกแล้วเนาะ เข้าป่าอีกแล้ว โอ้ย ยุงของกะสีเขาเศร้าคันพัด มึงก็ไปเจอ เออ เขากำลังเฮ็ดแล้วกะ มึงกะสิฮอดแต่หน้าเด้ ใส่ชุดนี้ไปจวดเขา หวย เขาสิว่า แม่งอีหยัง แต่งจ้อยห้อยว่ะ
เฮ้ย นี่ ปลาดอกบักใหญ่มัน
โอ้ย มันเข้าไลฟ์สดข่อยเบิดเลย อย่าปาก ข่อยกำลังสิขอหวยนำเจ้าแม่โพนปวกนี่ เจ้าแม่ ทางใดเห็ดหลายเจ้าแม่
นี่แหละจ้า
หม่องนี่บ่ เออ หม่องนี่บ่ เห็ดมันเขาว่ามันออกหลายๆ น่ะ โอ้ แล้วก็เจ้าแม่น่ะเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ อย่าว่าได้มาหาเห็ดคือกัน
เขามาหาเห็ดหลายแล้วข่อยก็ย่าน ข่อยก็เต้นขึ้นมาเลยอยู่โพนตาโหย
หนีหยัง หนีหยัง
มีคนแต่ว่าย่านคนตื่น ข่อยลังลีเขา เขาเห็นข่อย ข่อยเห็นเขาไคแน่
บอกแน่หม่องใดเห็ดออกหลายนั่น
โอ้ย นี่แหละต้นหนาลงไปนี่ เอาเลยจะไปกิน
พาหาแน่กว่า พาไปเบิ่งแน่
ไป ไป
มา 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 ไป
ไป สิพาไปเอาซ้ำเห็ดมากินซ้ำได้แต่นี่ให้แจ้งปูนกันยุ่งบ่ครบนี่
เจ้าแม่ปวก เจ้าแม่ปวก
ไม่ใช่เห็ดละโงกพี่เบอร์บ่จ๊ะ
ไข่มันกำลัง
เห็ดละโงกพี่เบอร์ข่อยว่า
โอ้ เนี่ย
ละโงกเหลืองบ่ แน่พ่อหรือคือเห็ดเพาะ
เห็ดละโงก
เอาอยู่บ้านยันเบอร์เด้
เฮ้ยเชอ
มันบ่แม่นแม่มันเฮ้ยจะหอม
ก็แม่นหั่นแหละ
มันบ่มีแม่เขาบ่
เอามัน
โอ้ย ยังมีแม่มีลูก
เอาบ่เห็นเห็ดละโงกตัวบนเป็นจุ่มเขาโอโลดนะเขาอะ
จะเอาได้ไสเฮ้ย
ตัวมุมๆ เลย
นี่เด้ มันข่อยคิดว่าเห็ดเพาะนี่ มันแตก
มันบ่แม่นเห็ดละงากของมุมๆ นะบ่เฮ้ย
จักเด้
ผู้อยากอะไรยันตายก่อนน้อยๆ นะ
ไปไปไป <laughs> คันย่านตายแล้วก็ไป
มันบ่เห็นแม่
มาพ้อแต่หม่องเขาสะก่อนเนาะ โอ้ย เจ้าแม่ปวกนี่ก็ได้ เจ้าแม่สุดอันโพนปวกนี่ก็จะแม่นบอกให้แต่หม่องเขามาเอา โอ้ย เฝ้าหาแนวใดวะ เฝ้าจังได๋ให้เขามาเอา
กะเหลือเขาเอา
คือบ่เห็นหลายๆ เลย เห็นดอกเดียว ข่อยแฮงก็บ่เห็นพอดอก <laughs> มันต้องใจเย็นเนาะ หาเห็ดเผาะนี่ โอ้ย ใจฮ้อนนี่บ่ได้ได้ค่ะ บางทีผู้เขาเคลียร์เขาขวดแถวนี้นะ โอ้ย มันเบิดแล้ว เคลียร์น้องไม้ก็เคลียร์ โอ้ย บ่แม่น <laughs> พี่โต มานบอกคุณแม่
มองเดียวจะได้จัง สอง สี่ หก แปด 10
จ้ะ ก็หมานอยู่นะคะ ขวดต่อไปจ้ะ แต่นางสีนี่ไม่ค่อยเห็น อุกอ่างน้ำผู้บ่ไปบ่มานี่ดิ ก้มงุบงุบอยู่ ได้บ่ ฮะ
นี่ นี่ มีแต่เห็ด นี่ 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 นี่
เออ ป๊าดเถอะ
<laughs>
อ้า
นี่ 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 เฮ้ย
นางคือเห็นบ่
เขาบ่เอาก้อนให้ป้า เฮ้ย เขาก็เดี๋ยวมาเฮ็ดพ่อนางกระโพนอยู่เวลาบัดน้อยมาตูม
<laughs> นางบ่ไปบ่มา นางพ้อเห็ดจ้า
เขาเอาก้อนห้ามื้อเช้า
โอ้ย เหี้ยอะไรฮะ
เนาะ
เอาลง
เขาเอาก่อน
เขาบ่เอาก้อนนี้ได้แล้ว
กินแตก
ก็ข้อยก็ย่างมาอยู่ ข้อยก็บ่เห็น
โพดโพดของข้าวนี่ไว้นอนนี่ พ่อเขาได้ลายมื้อเช้านั้น อาลีโอเนาะเฮ้ย
นี่จ้า
ป้ามีเสียว ม่วนเด้
ดอกเดียว
มันม่วนเด้
มีแต่ดอกใหญ่
ทำไมมันเจอดอก อ้า คั่ว คั่ว คั่วเขาแล้วนะ เคลียร์
มันอยู่ในเงาไม้อะนะ ปล่อยผัดสัวได้เงา กำลังสิไปผัดสัวได้เงาไม้ผัดหัวผัดเทนนะ
ดอกใหญ่เลยนะ ยุงเอ้ย
นี่เดี๋ยวให้มันแปดบรรลุอยู่นี่
ฮะ แปดบรรลุ
มันเต้นนะคะ
แปดเจอเวอร์อยู่ นี่แต่หน่วยหนึ่งนะบ่เฮ้ยนี่
คือสิน้อยแท้
ดูสิ
หลังแดง
หน่วยหนึ่งนี่
หลังแดงหมดเลย หลังแดงหมดแล้ว
แดงกระซางมัน
แดง
เคลียร์เอาเคลียร์ ไก่แม่ลูกอ่อนเคลียร์หาเหยื่อ ไปเถอะ ยุงมาอีกแล้วนี่นะ
ไปอิ่มแล้วแหละนี่มา
เออ ซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินเลย
ไปยัง
โอ้ย มาเฮ้ย มา มา มา
อาบน้ำ
ตุ้ย
น้ำศักดิ์สิทธิ์บ่แม่นหูดลอยๆอยู่นี่
มา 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 มาอาบน้ำ มาอาบน้ำนี่ นี่ไปเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
พูนบ่อนั่นจังว่าใส่ไข่แน่เฮ้ย อ่อนๆอยู่
เอานะ พอปัดกัน เฮ้ย โอ้ยยุง โคตรวันลายลีหลอ ไปเมือ เมือ เมือจ้า บ่ไหวแล้ว เกลือยุงอิ่มแล้วค่ะ บริจาคยุงจนมันอิ่ม จนมันบ่อยาก จนมันบ่อยากละยุงนั่น เอาอีกเลย เห็นหม่องเขาคั่วอีกเลย
ค่อยผู้บ่ได้เคลียร์กับเขาเคลียร์แล้วเขาบอกจะแม่นมันซั่วเรียกไปเห็นแต่ดอกมันนี่
ไม่ใช่
นี่เคลียร์แล้วบ่เอาจะแม่นมันซั่วอีห่าต่ำนี่ช่องหน่วยบุ
เขาจงไว้ให้กระด้า
อยู่
เขาจงไว้ให้กระด้า
นี่เฮ้ยโคกับโคบ่แปดและสามที่หน่วยก็บ่เอาอีห่าต้มมึงเอ้ยโคนแปดก็บ่เอานี่
มันบ่ทันเห็นตอนนั้นนะ นี่ เออ สามดอก
ค่ะมันโคจนชอดเลยได
ว่าทีแล้ว
เขาจงไว้ให้มึง
อีห่าต่ำมึงเอ้ยมึงการข้าวบ่
หรือว่าดอกมันน้อยเขาบ่เอาบ่
บ่เขาเอาฮอดซ้ำขี้ตาเขาพุ่น นี่เฮ้ยเขาเคลียร์ถิ่มนี่มันเหี่ยวเอาบ่
เออ บ่
มันโยอยู่ในทาง
เฮ็ดละโงกแท้มันคือบ่ออกซะ
มึงได้ดอกเก้าไม่รู้แต่ยาตกๆอยู่
ของแท้อยู่ซ้ายนี่ โอ้ บ่แม่นเจ้าเอานะ บ่แม่นมันแตกนะนี่แหละเจ้าเอานะ บ่นี่ เด้นี่
ข่อยเจนย่านเช็ดน้ำเมาไปนี่แล้วนี่
ว้าย
ปะ เฮาไปอยู่ป่าปะ
รถมาบ่ ให้นางย่างผู้เดียวบ่
เออ ให้นางย่างผู้เดียวปะ เฮาไปอยู่ข้างหน้า ไป
ใช้รถไหน
เอ
เออ เออ ไปไป เขาก็แม่งรถยางตายแท้
รถพุ่งเข้าไปเหยียบน้องไม้
เอ้ย ยังงอกด่าขึ้นมาอยู่ได้เฮ้ย
บ้าพอเบ้นรถ
ปาด เขาคือว่าปาด กูสิรอดบ่วะ
ใจหัวใจมันเต้นฮอต
อ๋อ
มันยาก ตะกี้กับปกติอ้าวผู้บ่าวบอกรถโต
จนมันยังงวกล้างขึ้นมาเบิ่งอยู่ไหน
มันเฮาไปเห็นอยู่บ้านอื่นบ่จัก เฮาก็ย่านคือกันนั่นแหละ
นะมันสิว่า เอ้า
โอ้ย ไปส่องฟ้ายังแบบนั้น
บ้าบอคอแตก โอ้ย งามเด้เนาะใบมันนะ งามจังเลยอ่ะ มันใบอะไรอ่ะ
ใบอันนั้นมันบ่เฮ้ย บ่แม่นใบอัน บ่แม่นผักกาดป่าบ่
เป็นแต่เอาไปปลูกแท้ เก็บเอาจ้า เก็บเอาผักติ้วนะคะ มาแกงใส่เห็ดเผาะของเรา เห็ดเผาะแกงเผาะ อันเนี้ย โอ้ย บางเนี่ยพี่น้อง
ผักขาเสื้อยุง
ผักติ้วก็งามงาม
ขนาดเฮาหาหนียุงเฮายังได้เนาะแม่เสี่ยว
แม่ไปทักไปซ้ำ
เอาเมื่อแกงขาเสื้อยุงผู้มันกินในโตนี่
เอื้อยมาบ่ได้
จะเป็นเก็บอ่อน
ไปจังอันนั้นอีก ไปจังเอาอีกฮะ
จักว่าเอื้อยมาเฮ็ดเบียร์นำบ่จักเธอ
เนาะ
สัมภาษณ์
นะพี่น้องเบิ่งแน่ เราก็ได้พอแกงอยู่นะคะ ปะ เมื่อแกงเห็ดเผาะกินกันนะจ๊ะพี่น้องคะ เดี๋ยวติดตามตอนแกงเห็ดเผาะแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้มานำเมียฝรั่งค่ะ บริจาคเลือดไปหลายหลายซีซีอยู่นะคะ <laughs> ฮอดหม่องจอดรถแล้วพี่น้องเอ้ย ตามคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย